เมื่อกี้ที่เอาให้คืออะไรเอ่ย ฝักช้ำฉา
กับสามสา ทางใต้เขาเรียกอะไร ภาษาใต้
บ้านผมเรียกต้นช้ำฉาเนี่ยครับ
สามสา
ช้ำฉา ทางนี้เรียกโก
โกโก้
เก้าโกใช่ไหม
แต่ที่หันเขาเรียกจามจุลี
จามจุลีครับ จามจุลีอันนั้นหนังสือจะเรียก <laughs> ในหนังสือว่าเรียกจามจุลี
วิวเนี่ยสวยเลยเนาะ
วิวยาสวยเลยวันนี้ สวัสดีครับสวัสดีพี่เก๋นะครับสวัสดีคุณกบเคโรนะครับ สวัสดี คุณปริญญานะครับคุณเบนซ์นะครับคุณเหมวันนะครับ
ก่อนถามก่อนจะรับไหมรับ
สวัสดีคุณต้อยกทมสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ
แต่ก่อน
สองสาวครับผมวันนี้พามาหาสองสาว สวัสดีคุณเอนะครับ สวัสดีทุกท่านเลยครับเป็นไงบ้างไปเที่ยวสงกรานต์ ที่ไหนกันมาบ้างครับ สงกรานต์ ของเราก็ไปเที่ยวเหมือนกันนะ ไปเที่ยวที่ศูนย์ช้าง วันนี้นะครับทีมงานนะเดี๋ยวสวัสดีทีมงานด้วยนั้น พี่โอ๊ตนะครับพี่โอ๊ตนะครับ นี่พี่จำรัดแล้วก็น้องเชฟนะครับ ไปเที่ยวสงกรานต์กันที่ไหนเอ่ย ศูนย์ช้างใช่ไหม ไอ้ยา พวกเราสี่คนนะครับเที่ยวสงกรานต์ที่ศูนย์ช้างกันนะครับปีนี้นะ เพราะหลายคนก็ขี่รถมาเที่ยวที่ศูนย์ช้างไงแล้วเขาบอกโอ้ไปเที่ยวศูนย์ช้าง เราไปเที่ยวบ้าง ไปเที่ยวบ้างนะครับ แอบรักสองสาวมาหาบ่อยนะครับ เพราะว่าได้ยินเสียงเขาคุยกันตลอดเลย ได้ยินเสียงเขา คุยกันแทบทุกวันเลยนะครับตอนที่มาอยู่หน้าบ้าน นะเสียงอู้อี้อู้อี้อู้อี้ตลอดเลย <laughs> สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ วันนี้มากินหญ้านาวังครับผม อยู่บริเวณห้วยนะครับ บริเวณห้วยใกล้ๆกับทางเข้าของอาคารที่พักนี่แหละนะเมื่อสักครู่นี้ก็มี พี่ๆที่มาพักในศูนย์ช้างของเรานะครับแล้วก็ วิ่งออกกำลังกายนะออกกำลังกายก็เจอก็ทักทายทำให้นึกถึงภาพวิ่งตอนก่อนนั้นเลยที่เป็น อะไรนะแชร์พอช้าง ที่วิ่งตอนแรกนะครับ สวัสดีจากนครปฐมนะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีคุณกบนะครับ สวัสดีคุณพิยาพรด้วยคุณสายลม สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ สวัสดีคุณบุญเสริญนะครับ เที่ยวศูนย์หน้าจอใช่ไหมคุณดีนี่บอกเที่ยวศูนย์หน้าจอ เที่ยวออนไลน์นะครับนะ อากาศร้อนนะครับ ช่วงก่อนนี้ที่ทางน้องเดียนะครับก๋อแล้วก็กระต่าย นะได้ถ่ายทอดสดช่วงนั้นเนาะแล้วก็ที่มีพี่จุ้ยพี่ปานถ่ายทอดสดด้วยก็หลายๆท่านก็เที่ยวทางออนไลน์นะครับ เนื่องจากบรรยากาศนะและอากาศค่อนข้างที่จะร้อนนะครับ ก็เลยมาท่องเที่ยวออนไลน์กันนะครับแล้วก็ ถ้าทางทีมงาน นะสะดวกจากการ <laughs> เต้นรำฟ้อนกันก็มาถ่ายทอดสดให้ดูนะครับ <laughs> ส่วนใหญ่แล้วทางทีมงานจะไปร่วมขบวนกันนะครับ ในช่วงวันที่ 12 ถึง 16 ที่ผ่านมานะ ไปร่วมขบวน ถ้าท่านใดมาเที่ยวหาที่นี่นะครับ ก็ จะเห็นนะครับนะ บางท่านนะเข้าไปร่วมอยู่ในขบวนด้วยนะรวมถึงนักท่องเที่ยวด้วยนะครับ ก็สนุกสนานมากเลยปีนี้นะครับ สนุกสนานมากนะครับ นะไปดูกลองยาวใช่ไหมคุณแอมมาเห็นกลองยาวใช่ไหมนะแอดเกาะที่กลองยาวนะครับวันนั้น กลองยาวอันนี้ ให้ดูมุมนี้มุมนี้สวย มุมนี้สวย นะ Good morning to everybody. So welcome to the Stream Live of the Thai Elephant Conservation Center of today 18 April. Now for the start of the streaming live, now I'm showing everyone to both of the like a closest friends, Pang Yui and Pang Sanru, or we can call her nickname as Pang Dummy. And both of them spend the time early in the morning, like before 11 o'clock, to have a good food and fresh grass surround the river. But because of this year is very dry seasons come so very fast, so it makes around here is very dry and has no water. But down here in the sand it have a lot of the water that if elephant would like to drink some, the mahout will bring them go to the tube and turn on the tube to eating, to drinking, sorry. And so far, if they feel it's like hot on the skin, they're gonna throw it to the skin or throw it to the back, like the first one, like the first one over there
ยุยยุยยุยถอย ถอย
that she try.
ยุย ถอย
ถอยถอยถอยนะครับ พี่ควานให้ซกให้ถอยละนะ น่ารักนะครับ คุณยุยยุยของเรานะครับ ไม่น่าพลาดนะ ไม่น่าพลาด แสนรู้กับน้องยุ้ยอวบอ้วนจังเลยนะครับ เอาตือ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 ให้ดูวิวด้านบนนู้นก็ได้นะครับ <laughs> เหรอที่ไฟฝั่งนู้นฝั่งนู้นมีอะไรฝั่งนู้นมีอะไร ฝั่งนู้นมีป่าหญ้าเหรอ ช้างกำลังจะไปด้านนู้นเดี๋ยวเราหลบก่อน เดี๋ยวเราหลบก่อนนิดหนึ่งนะครับ ดูฝั่งหญ้าฝั่งหญ้า อู้
เดี๋ยวล้ำเสร็จ
<laughs> สองสาวกินหญ้านะครับกินหญ้าหน้าวังนะครับผม อัน หันมาแป๊บเดียวนะ เที่ยวสวนช้างม่วนมากค่ะนะครับ คือตอนนี้เมื่อสักครู่นี้ที่ผมเดินถอยๆหลบๆนะครับโดนหญ้าอันนี้ด้วย ไมยราบยักษ์นะครับ ซึ่งน้องช้างชอบกิน นะครับ กินยอดของไมยราบยักษ์โทรศัพท์ห้ามร้อนโอเคไม่ร้อน สวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ
นี่มันอยากง่ายเลย
กินหญ้าอยู่นะแล้วก็สำรวจเส้นทางไปด้วยนะเมื่อสักครู่ นะคิดถึงมุทุจังนะครับมุทุอยู่ด้านบนนะครับเป็นญี่ปุ่นไปแล้วนะครับ มุทุจัง <laughs> นะเหมือนชินจังหรือเปล่า <laughs> สวัสดีนะครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ นะสวัสดีค่ะกำนันทานข้าวเช้าหรือยังครับวันนี้กินแล้วครับผม วันนี้เมนูง่ายๆเอาจริงๆเลยไข่ต้มผักนึ่งแล้วก็น้ำพริกนะครับ น้ำพริกนี่แหละสำคัญเลยทำให้กินข้าวได้ หลายชาม กินง่ายอยู่ง่ายนะครับช่วงนี้ กินง่ายอยู่ง่าย นะแอบไปขโมยผักกูดแถวนี้เขาเรียกผักงอหรือผักกูดที่อยู่ตามน้ำ ที่ผักกูดใช่ไหมเนาะ แถวบ้านจะเรียกเป็นผักงอ ไปแอบขโมยของน้องเฟิร์นมานะครับน้องเฟิร์นปลูกไว้หน้าบ้านแอดน้องเฟิร์น ถ้ารดน้ำดีๆเนี่ยมันต้นมันจะต้นใหญ่มากเลยนะครับ <laughs> มุมนี้ให้ความปากห้อยของน้องมี่นั้นใช่ไหม ถ้าด้านข้างนะครับนะด้านข้างนี้อาจจะแกงน้องช้างได้นะครับ <laughs> นะขออนุญาตเก็บตังก่อนปีหน้าจะไปหายินดีเลยนะครับ ต้อนรับทุกท่านเลยนะครับ ถ้ามาในช่วงเทศกาลนี้ก็ จะมีความ ม่วนจอยได้เต้นรำกันด้วยนะ ช่วงเทศกาลนี้สนุกมากเลย ตอนนี้น้องช้างเขามาอยู่ตรงบริเวณเขาเรียกอะไรอะ ทางด้านหน้าของทางเข้าอาคารที่พักนะครับ เขามาสนุกกับการกินหญ้าอยู่ตรงนี้นะ ตึ๊ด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  เดี๋ยวเราย้อนไปตรงนี้ น้องเขาโชว์บั้นท้ายให้เราดูแล้วนะครับ ตอนนี้อ๋ออยู่ด้านนี้